ไม่ได้โม้
เห็นไหมครับ เห็นไหมทุกคน สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะผมซัน ARSUM นะครับ คือจะมีคลิปหนึ่งเนาะที่ผมทำไข่เยี่ยวม้าไว้ไข่เยี่ยวม้าสีทองอ่ะ เออ แล้วทีเนี้ยมันไม่สำเร็จแล้วมีคนมาคอมเมนต์เยอะมากบอกว่าทำก็ไม่สำเร็จนะครับทำยังไงทำอย่างงู้นทำอย่างนี้ ผมเลยไปศึกษาข้อมูลมานะครับ ระยะเวลาประมาณ สามสี่ เดือนเลยนะทุกคน นี่ก็คืออุปกรณ์ทั้งหมดของเรานะทุกคนดู มีอะไรบ้างก็คือนี่ อย่างแรกเลย อันนี้ก็คือข้าวแกบ
อันนี้คือถ้าเราเงินเดือนออกปุ๊บ และเอฟของหมดนะคะ เราก็จะได้กินแกบค่ะ
แถมแถมไม่ใช่
ช่วงนี้สิบสองสิบสอง
อันนี้อันนี้คือข้าวเปลือกนะทุกคน อ่าลงต้องใช้เนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นปูนนะครับ ปูนขาว แต่ไม่ใช่ปูนขาวที่โรยที่สนามฟุตบอลนะทุกคน คนละปูนกันนะครับ เออ อันนี้จะเป็นปูนขาวนะครับ อ่า แล้วก็นี่ครับ เบกโซดา แต่ว่าไม่ใช่เป็นเบกกิ้งโซดานะทุกคน จะเป็นโซดาแอกนะครับ โซดาแอกนะครับ ชื่อโซดาแอกนะทุกคน อ่ะ แล้วก็นี่ครับ อ่า แล้วก็เกลือ อันนี้ก็จะเป็นเกลือเม็ดนะครับ เกลือที่ไม่มีไม่เสริมไอโอดีน เออ นั่นแหละ แล้วก็นี่นะครับทุกคน ชา เป็นชาอะไรก็ได้ ชาอูหลงก็ได้นะครับ ที่มีนะครับ อ่ะ
ได้ฮะ
ขั้นตอนง่ายๆนะครับทุกคนมา
กินลืมอีกอย่างหนึ่งไข่เป็ดล่ะ
เออเอกของเราอ่ะ ไข่เป็ด นี่ อันนี้คือไข่เป็ดที่เราจะใช้นะ
อันนี้เป็นไข่เป็ดออร์แกนิกนะคะ
ไม่ออร์แกนิกก็ได้ ไข่เป็ดออร์แกนิกก็ได้ แต่ว่าเราจะใช้ออร์แกนิกเนาะ แล้วก็พอ
อันนี้ คลอดมาจากเป็ดที่เราเปิดเพลงให้ฟังทุกวันวันละสามรอบนะคะ
ยังไงนะ กาบกาบกาบ มันจะโดนไม้เสียบน้ำมันไก่ย่างเลย <laughs> คืออะไรนะ พอไข่เนี่ย เราทำเสร็จเนี่ย มันจะออกมาเป็นสีทองเลยนะทุกคนแบบนี้เลยนะครับ คือแบบน่ากินมาก ไข่เยี่ยวม้าสีดำอ่ะ
แบบนี้
เราเห็นมาบ่อยแล้ว
แบบนี้ สีทองแบบนี้
ไม่ อันนี้สีดำ ก่อนอื่นนะครับ เราก็จะมานี่นะครับ มาต้มชานะครับทุกคนครับ ใส่น้ำลงไปครับ อืม
เสร็จแล้วก็กลับไปนอนได้
อืม เมื่อกี้ลืมไปว่ากูกรอกน้ำประปามา มันไม่ใช่น้ำกินไม่โคตรเหม็นเลย อืม
น้ำประปาบ้านเราดีไม่รู้เหรอ มีธาตุเหล็กเยอะ
สนิมนะจ๊ะ
สีเหมือนวิตามินซีอ่ะ ไม่เคยได้ยินเหรอ
อ่า รอน้ำเดือดนะทุกคนครับ เราก็จะเอาชากับเกลือใส่ลงไปนะครับนี่ เราก็จะใส่ชาลงไปนะครับนี่ ประมาณหนึ่งช้อนนะทุกคนนี่
ไม่เคยมีสูตรเลย
ใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็ใส่เกลือลงไปนะทุกคน เดี๋ยวส่วนสูตรเนาะเดี๋ยวผมจะเขียนไว้ให้เนาะแต่อันนี้คือผมรู้แล้วว่ามันต้องใส่ขนาดไหนอันนี้คือตามช้อนตวงของมันนะทุกคน นี่ใส่ลงไปครับเกลือ ต้มให้มันเข้ากันนะทุกคน อ่าต้มให้มันเข้ากันนะครับน้ำเดือดแล้ว เดือดปุดๆเลย ต่อไปนะครับทุกคนครับให้เราใส่นี่ลงไปนะครับ อ่าคือปูนขาวใส่ลงไปเลยครับ ใส่พอประมาณนะครับทุกคน โซดาเนี่ย
อ้าว
ใส่สักสองช้อน
เหล้าอ่ะ
ไม่เอาเพียวๆเลย
อื
นี่ครับน้ำชาที่เราต้มเนาะ
ม
เอาแค่น้ำนะทุกคน
อุ้ยน้ำเย็นจังเลย
แล้วก็คนครับทุกคนครับ คนให้มันเข้ากันนะทุกคน นี่ครับทุกคนประมาณนี้เนาะให้มันหนืดๆประมาณนี้นะทุกคนครับนี่กะเอานะครับให้เรากะเอาเนาะ นี่ครับอืมโอเคครับจากนั้นนะให้เราไข่เป็ดเนี่ย ใส่ลงไปเลยครับทุกคนครับ นี่ โอเคครับจากนั้นนะครับก่อนที่เราจะ มาคลุกไข่เป็ดให้เข้ากันนะครับให้เรานะครับเอานี่มา นี่ เทลงไปครับ โอเคน่าจะพอแล้วครับทุกคน จากนั้นนะครับทุกคนครับก็นี่นะครับไข่เป็ดก็คือให้เราคลุกเลยให้เราคลุกอย่างนี้นะครับทุกคนจากนั้นนะครับนี่พอได้อย่างนี้ใช่ไหมครับให้เรามาคลุกอันนี้ นี่ครับมันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้เนาะทุกคนเห็นไหม อ่า นี่เลยนะครับได้แล้วหนึ่งลูกเห็นไหม อย่างนี้นะครับทุกคน นี่ นี่ครับอย่างนี้เลยนี่ นี่ครับพี่น้องครับก็จะมีไข่ทั้งหมดห้าลูกด้วยกันนะครับที่เราทำไว้เนาะโอเคนะครับจากนี้ไปนะครับเราก็จะทิ้งไว้ประมาณสี่สิบห้าวันนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าไข่ของเราเนี่ยมันจะกลายเป็นไข่เยี่ยวม้าสีทองหรือเปล่านะครับยังไงนะครับครั้งนี้นะครับผมมั่นใจมากนะครับว่ามันต้องสำเร็จแน่นอนนะครับเพราะว่าผมทำมาสองรอบแล้วนะครับไม่สำเร็จนะทุกคนคือแบบผมทำคลิปไปแล้วก็มีคนเข้าไปดูอย่างเงี้ยแล้วมีคนอยากทำตามไงแล้วทีเนี้ยมันไม่สำเร็จอ่ะมันก็เลยกลายเป็นคลิปที่แบบ ไม่มีประโยชน์อะไรกับคนดูนะครับและคลิปนี้ผมหวังว่ามันจะมีประโยชน์ให้กับผู้ชมนะครับทุกคนครับอ่ะเดี๋ยวยังไงเรามาติดตามกันนะครับหลังจาก สี่สิบห้าวันผ่านไปนะทุกคนอืมโอเค พอทำเสร็จนะครับเราก็จะใส่ถุงไว้นะทุกคนอันนี้เอาลองก้นนิดนึง อ่าอย่างนี้แล้วก็นี่นะครับ ให้เราใส่ไว้อย่างนี้เลยนะทุกคนนี่ นี่ครับ ใส่นี่ลงไปนิดนึง นี่ทุกคน แล้วก็มัดไว้ นี่ครับทุกคนครับแบบนี้นะครับอ่า เดี๋ยวหลังจากสี่สิบห้าวันเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า มันจะสำเร็จไหมนะครับเอาไว้ไหนดีเออ
บนหลังคา
บนหลังคา จะให้กูขึ้นไปยังไงอ่ะ
ก็ปีน
มึงก็เนาะ
ปีนต้นมะขาม
มามานี่มานี่มานี่เรา
จะปีนต้นมะขามใช่ไหม
อืม
เปิดออกมาเจอแมลงสาบ สมบัติอยู่ในนี้นะครับ
นี่แล้วก็เอาไว้นี่เนาะ นี่ครับ ไข่ของเรานะครับก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่ามันจะสำเร็จหรือเปล่านะครับ ได้กินแน่นอนงานนี้ โอเคครับทุกคนครับตอนนี้นะครับก็ครบสี่สิบห้าวันแล้วนะครับที่เราได้ทำไข่เยี่ยวม้าสีทองไว้นะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะว่าไข่เป็นยังไงบ้างนะทุกคนครับ นี่นี่นี่คือไข่ของเราครับทุกคน
ไข่หายออก
นี่ครับ สี่สิบห้าวันโอเคไปเดี๋ยวเราไปดูกันเดี๋ยวเราจะมาแกะให้ทุกคนได้ดูนะทุกคน
จริงฝั่งเมื่อกี้ก็ได้นะ
นี่ครับทุกคนครับอ่านี่นะครับ ไข่ ไข่ของเรานะครับนี่
ไข่ของเรา
ไม่ใช่อันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ข้างบนนี่โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องทำความสะอาดก่อนต้องล้างก่อน
อ๋อ
ล้างทำความสะอาดครับทุกคนครับ เหลืองเลยเหลืองเลย อ๋อ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะครับทุกคน ว่ามันจะสำเร็จหรือเปล่าหรือว่ามันจะไม่สำเร็จนะทุกคนครับ นี่ ลูกแรกลูกแรก ดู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  โอ้โหได้แล้วทุกคนมันได้เว้ย นี่นี่ทุกคนดูสิดูสิ โอ้โห สีทองพ่อเอาสีดำมาให้หน่อยพ่อ พ่อ ขอไข่เยี่ยวม้าสีดำนี่หน่อยพ่อลูกนึง นั่นน่ะ ชมพูนั่นน่ะ
บนบนไมโครเวฟอะ
ขอลูกนึงเอามาเทียบกัน ครับ นี่ครับทุกคนครับ เป็นไง เป็นไง นี่ เป็นไงครับทุกคน สุดยอด เดี๋ยวมาเทียบกันนะทุกคน อันนี้สีดำเนาะ นี่เห็นไหม คือมาต่างกันนะครับทุกคน นี่นี่นี่มาเทียบให้ให้เห็นชัดๆเลยนี่ นี่ครับทุกคนครับ เห็นไหม เห็นไหมครับทุกคน เป็นไง เป็นไง โอ้สำเร็จสำเร็จ นี่นี่เห็นไหม เดี๋ยวเอาอีกลูก เดี๋ยวมันดูอีกลูก เผื่อว่ามันไม่ชัวร์ เอาลูกไหน ลูกไหน
ไหนก็ได้ สามสี่ห้าหก
ลูก ลูกนี้เนาะ โอเคมา โปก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 
มั่นใจ
ก็มันได้ไง
ออกมาเป็นไข่เค็ม
นี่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 เป็นไง เป็นไง นี่ นี่ทุกคนนี่นี่ เป็นไงครับดูสิครับ
ไม่ได้โม้
นี่เห็นไหม ดูทุกคน อันนี้คือ อันนี้ไว้ก่อน อันนี้คือไข่เค็มสีทองนะครับ ที่บอกไม่ใช่ไข่เค็มดิ ไข่เยี่ยวม้าสีทองที่บอกนะครับ เมื่อกี้มึงพูดไข่เค็มมึงก็เลยตามมึงเนี่ย แล้วอันนี้คือไข่เยี่ยวม้าสีดำปกติของบ้านเรานะครับ นี่ เห็นไหมครับ เห็นไหมทุกคน มาเดี๋ยวผมจะมาผ่าให้ทุกคนดูข้างในเป็นยังไงนะทุกคน เดี๋ยวดูข้างในกัน ผ่าเลยนะ
ออกมาเป็นลูกไก่ โอ
นี่
้
โอ้ดูสิครับ ดูดูดู
เยิ้มเลยจ้า
เยิ้มเลย ลองกินดู
รสรสชาติเหมือนเยี่ยวม้าไหม
อืม ไม่ค่อยเหมือน แต่ว่าอร่อยกว่า
จริงๆสีดำเขาเอาเยี่ยวม้ามาทำนะ
อืม อืม อร่อยกว่า มันมันเหมือนเยลลี่อ่ะเนี่ย หนึบหนึบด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 ึบเนี่ยเห็นไหม
อันนี้มึงซื้อไข่ปลอมมาหรือเปล่า
ไม่ปลอมดูสิ มันมีสองชั้นด้วยไว้ทุกคนเห็นไหม
จากจีนนะ
ไม่เหมือนเยลลี่เลยอ่ะอืม มัน
ลองกินสีดำกินบ่อยแล้ว
มันไม่เหมือนกับไอ้เนี่ย สีดำนี่คือกลิ่นแรงกว่า แรงกว่าเนี่ย อันนี้โอเค
ต่างกันยังไง
ก็ต่างกันที่สีไง สีดำกับเนี่ย
ไม่ไม่ถึงรสชาติ
รสชาติก็เกือบคล้ายๆกัน เหมือนเหมือนกัน แต่ว่า อันเนี้ย อันนี้มีกลิ่นแรงกว่า อันนี้ อันนี้ไม่ อันนี้ไม่ไม่ไม่ค่อยมีกลิ่น
ก็คือสีดำมันคาวกว่าใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ แล้วก็รสชาติก็คล้ายๆกันนะ แต่ว่าเนี่ยเหมือนเยลลี่ อันนี้จืด อันนี้จืดมากเนี่ย ดึบๆเนี่ย โอเคนะครับ ก็ รอบนี้นะครับ ประสบความสำเร็จนะครับ ทุกคนครับ โอเค คือใครที่อยากทำตามก็ไปทำได้นะครับ ส่วนใครที่ทำตามแล้ว มันไม่ประสบความสำเร็จใช่ไหมครับ ทุกคนทุกคนสามารถสั่งผงได้นะ ไอ้ผงที่เอาไปทำไข่เยี่ยวม้าเนาะเดี๋ยวผมจะผสมสูตรไปให้เลยนะครับ หรือว่าใครไม่อยากทำเองเสียเวลารอ สี่สิบห้า วันนะครับ ก็สั่งเป็นลูกอย่างนี้ได้เลยนะครับ นี่ เราพร้อมส่งให้นะทุกคนครับ ลูกละ สิบห้า บาทนะทุกคน เดี๋ยวส่งให้เลยนะครับ คืออยากเอาไปชิมอย่างเงี้ย ลูกสองลูกหรือว่าสองสามลูกผมก็ส่งให้นะครับทุกคนนะครับ อ่ะยังไงก็คลิปนี้ก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับยังไงก็ช่วยกระทืบไลค์ให้ผมด้วยนะทุกคนเพราะมาสำเร็จมันช้าเกินอะไรเนี่ยกระทืบไลค์กระทืบไลค์เนี่ย
ทำไมโต๊ะมันหัก <laughs>